อันนี้เป็นแปลงกล้วยนะครับ กล้วยที่เราปลูกมาแต่ก่อน เมื่อคืนลมแฮงครับ รู้สึกว่าต้นบักลิ้นฟ้าหรือต้นเพกา ครับ หักฉีกลงมาเลย มื้อนี้เราอาจจะได้ค้ำกล้วยครับ เพราะช่วงนี้พายุเข้า ย้านต้นหัก จะมีหลายต้นที่ต้องได้ค้ำ อันนี้เราก็ที่เฮาค้ำแล้วเนี่ย อันนี้เป็นที่เฮาบ่ได้ห่อนะครับ แต่ก่อนเฮาก็บ่ได้ห่อจั่งซี้ นี่ก็ไม้ไผ่ลำเดียว แล้วก็ถือว่าเอาอยู่ครับ จะเบิ่งจากต้นเพกาที่มันสีกลง มันหัก แสดงว่าลมแฮง แต่กล้วยเฮาก็ยังอยู่ได้ รอถ้าค้ำ แล้วเฮาก็สิได้ห่อ สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องบ้านไร่ชัยทองนะครับ มื้อนี้ผมก็จะมาค้ำกล้วยหอมทองกันนะครับ ก็มาเบิ่งกันว่าทางสวนของผมนี่ค้ำกล้วยแบบใดนะครับ ให้สู้ลม ให้มันบ่หักครับ ก็ใช้ไม้ที่เฮามีอยู่นะครับ มาเป็นไม้ค้ำนะครับ จากไผ่เลี้ยงที่เฮาปลูกไว้นะครับ หรือว่าเป็นไผ่ลวกนะครับ ที่ปลูกไว้ที่สวนของผม กล้วยก็จะปลูกร่วมกันกับพริกนะครับ ระหว่างแถวกล้วยก็จะมีเพกา มีม่วงนะครับ มีทุเรียน มาเบิ่งกันเลยครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีหยังแหน่ ที่ผมใช้ก็จะเป็นเหล็กเพลานะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เพื่อนำร่องเฮ็ดฮูในการนี่ไม้ ในการปักไม้ลงไปนะครับ บางคนก็อาจจะเอาเป็นไม้ก็ได้ครับ มาตอก เฮ็ดให้มันเป็นฮูครับ โดยการค้ำนะครับ วิธีค้ำนะครับ ก็จะให้นะครับ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมบ่มีคนถ่ายให้ ผมก็เลยต้องจับคนเดียวนะครับ กล้วยอยู่ซ้าย ไม้อยู่ขวานะครับ ก็จะสอดแบบนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งการเจาะกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใช้เหล็กเพลาเฮ็ดรูแล้วครับ เพื่อจะได้ปักไม้ลงไปประมาณ 1 ฟุตนะครับ ใครที่มีอิหยังมาเฮ็ดเป็นรูก็ได้ครับ บ่จำเป็นต้องเหล็กเพลา ใช้อุปกรณ์ที่ในบ้านที่มีอยู่นะครับ หรือจะเป็นไม้ตันไม้หยังก็ได้ครับ มาตอกเฮ็ดรู จากนั้นก็ใช้ไม้ไผ่นะครับ ปักลงไปครับ โดยที่ให้สอดระหว่างกล้วยนะครับ ให้เครือกล้วยอยู่ซ้ายนะครับ ไม้อยู่ขวา ให้ไปค้ำไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เชือกมัดต้นให้แข็งแรงกันเลยครับ หลังจากที่ปักหลักแล้ว ผมก็มามัด โดยการดัน เอาตัวดันติดกับต้นกล้วย แล้วก็เชือกดึง ผมใช้เชือกฟางธรรมดานี่ครับ มัดเป็นสองเปาะครับ เพื่อค้ำบ่ให้ล้ม ถือว่าใช้วิธีนี้มาเกือบ 2 ปีแล้วครับ ก็ยังบ่เจอปัญหาว่าเวลาเจอลมแล้วกล้วยผมมันล้มครับ แต่ถ้าเกิดเจอลมพายุแฮงๆ ก็อาจจะเอาบ่อยู่ครับ ขนาดบ้านยังไปนะครับ แต่เกิดลมฝนธรรมดาก็ ผมยังบ่เจอปัญหาว่ากล้วยหักกล้วยล้ม เจอแต่ตอนที่ยังบ่ได้ค้ำนะครับ ว่ากล้วยหักครึ่งคอหักบ้างหยังบ้างนะครับ เกิดความเสียหาย เพราะว่าหวีปีเครือกล้วยมันหนัก ครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่ผมทำการได้ค้ำ เชือกฟางก็ใช้เชือกฟางธรรมดานะครับ นี่ก็เหล็กเพลาน่าจะเป็นนิ้วครึ่งนะครับ นี่ก็ไม้ไผ่ลำเดียวเหมือนกันนะครับ การค้ำ ค้ำก็ห่างจากต้นประมาณนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณ 2 คืบนะครับ กระแทกปักไม้ลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ตัวดันนะครับ ดึงต้นกล้วยกับไม้เข้าหากันนะ ถือว่าที่ทดลองมาประมาณ 2 ปีนี้ ถือว่าโอเคนะ ต้นทุเรียนน้อยนะครับ ปลูกร่วมกันนะครับ วิธีการมัดแบบนี้ก็ต้องขอให้เครดิตนะครับ คุณยาวกล้วยตลาดไทนะครับ ที่ผมได้ไปเบิ่งคลิปของเพิ่น ครับ ผู้ใดมักคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นความรู้เป็นให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนะครับ สำหรับใครที่ปลูกกล้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆจากทางช่องบ้านไร่ชัยทองนะครับ ว่าจะเป็นงาน DIY งานการเกษตรงานต่างๆนะครับ ผมจะทำคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ